เปลงยะนางปลัง เปลงยะกูปสินีฮอย รีวิวการสร้างบ้านบ่นดอยได้มาสิบกว่าวันแล้ว นี่คือบ้านบ้านพี่ชายผมเองนะครับไม่ใช่บ้านบ้านพี่ชายผมเอง สร้างมาได้สิบกว่าวันแล้ว โดยที่พี่ชายผมเป็นสรายเองหรือช่างช่างใหญ่เอง นั่นแหละครับประมาณนี้นะครับ ไม้นี่ไม้ดีๆทั้งนั้น ไม้ที่มีชื่อเสียง ไม้ที่มีคุณภาพ ตัดเองเลยเองสร้างเอง ทำเองทุกอย่างครับ นั่นแหละครับผม จะมีสองคลิปนะครับคลิปนี้แล้วก็คลิปสอง คลิปสองก็จะตอนเสร็จแล้วแต่ตอนนี้คือกำลังสร้างนะครับ นี่ รู้สึกเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ทัดซิงเนี่ย นะครับผม จะอยู่ฝั่งนี้ถ่ายให้ดูด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ส่วนราคาส่วนราคาในการสร้างนั้น ยังไม่บอกนะครับเพราะว่ายังไม่สรุปยังไม่เสร็จนะครับก็เลย ยังสรุป ค่าใช้จ่ายไม่ได้ตอนนี้ นั่นแหละครับผม ทุกคนอาจจะสงสัยบ้านไหนบ้านสวนยางนะครับ หมู่บ้านสวนยาง ของหัวซิบหมู่แกนนะครับ นั่นนะครับผม สร้างบ้านบ่นดอย สวยไหมครับทุกคน ช่างสราเป็นคนพี่น้องปลังนะครับ เป็นซึ่งเป็นพี่ชายผมเอง นะครับผม นี่ก็บ้านในฝันของผมเลย สักวันหนึ่งก็อาจจะได้ มีโอกาสสร้างกับเขา
มาทำไมอ่ะ
เออปอตสิ
อ่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับ <laughs> ยังไม่พร้อม ปีหน้าไม่แน่นะปีหน้า ได้บ้านแบบนี้สักหลังหนึ่งนะครับ สวยไหม สวยไหมครับทุกคน นี่ ห้องน้ำสี่ห้องนะครับชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะครับ ต่อกันเลย นั่นครับ บ้านบ่นดอย รีวิวบ้านบ่นดอย อะไรวะ นะครับ สวยบอ จะมีสองคลิปนะครับ คลิปตอนหนึ่งกับตอนสองนะครับ นี่เห็นไหม ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่